สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู กล้วยฟลอริด้านะครับ มาดูผลของเขา ก็เครือนี้ใกล้จะตัดได้แล้วนะครับ มันเริ่มจะ หมดเหลี่ยมแล้ว ยังมีเหลี่ยมอยู่นิดหน่อยนะครับ จริงๆเราตัดลงมา วางไว้ได้เลยนะครับ แต่ผมไม่รีบผมจะปล่อยเขาอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ อาจจะสัก 2-3 วันค่อยตัดลงมานะครับ ต้นนี้ผมปลูกกลางแดดเลยนะครับ แดด 100% ใบมันก็จะแตก เพราะว่าโดนลมนะครับ จุดนี้ลมค่อนข้างแรงมาก สำหรับกล้วยฟลอริด้าเขาไม่มีเมล็ดนะครับ ยืนยันว่าไม่มีทางสวนปลูกมาประมาณ ขึ้นปีที่ 6 แล้วนะครับ ปีที่ 6 ยังไม่เคยเจอเมล็ดเขานะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สูงเกือบท่วมหัวผมละ ปล่อยไว้ กะว่าอาจจะปล่อยเป็นต้นแม่อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่จุดเดิมเลย